เอาละครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ Story นะครับ วันนี้ก็อยู่ในซีรีส์เล่าเบาๆเรื่องสุขภาพกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมีทริคดีๆสำหรับคนที่อยากจะดื่มน้ำให้เก่งขึ้นนะครับ เผื่อว่าได้ฟังเอาไปแล้วจะได้เอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับผมแน่นอนว่าทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องของน้ำนะครับ อย่างที่ณปัจจุบันนี้นะครับ คนเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปวิวัฒนาการของพวกเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียอะไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ให้แข็งแรงขึ้นมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนะครับ ที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถที่จะแข็งแรงได้นั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับร่างกายของคนเราเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นน้ำเนี่ยถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวลองคิดสภาพดูนะครับ ไม่มีอวัยวะใดๆเลยนะครับผมที่ขาดน้ำไปได้นะครับผมขนาดข้อต่อเราเองนะครับ ยังต้องมีน้ำคอยหล่อเลี้ยงให้มันหล่อลื่นได้นะฮะหรือแม้แต่หัวใจสำคัญเลยนั่นก็คือการไหลเวียนของเลือด ถ้าเลือดของเราแข็งมันก็ไม่สามารถไหลเวียนได้ถูกไหมครับ หัวใจเราก็ไม่สามารถที่จะเอาเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำน้อยมันก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของร่างกายเลยก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยพอรู้แล้วก็พยายามอยากจะกินน้ำให้เพิ่มขึ้น แต่ครับผมนิสัยของคนเราเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกันทุกคนนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนกินน้ำเก่งตั้งแต่เกิดอยู่แล้วด้วยนะครับ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยตัวผมเองก็ไม่ค่อยจะชอบน้ำเปล่าสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีรสชาติถูกไหมครับ แต่เมื่อพอเรารู้แล้วว่ามันดีต่อร่างกายเนี่ยเลยก็ต้องปรับวิธีการกิน ปรับวิธีการใช้ชีวิตของเรานะครับ ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยทริคแรกที่ผมใช้กับตัวเองนะครับ นั่นก็คือกรอกน้ำมาไว้ใกล้ตัวครับผม อยากบอกไว้ก่อนว่าเมื่อสายใหม่ก่อนนะครับผมผมเป็นเด็กติดเกมนะครับ ผมนั่งเล่นเกมทั้งวันเลยนะครับผมและเวลาทำงานเนี่ยงานที่ผมทำผมก็เลือกงานร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะจะได้นั่งเล่นเกมด้วยนะครับ ได้นั่งเล่นเกมตลอดทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะอยู่หน้าคอมตลอดเวลานะครับ และเวลาจะกินน้ำเนี่ยแน่นอนครับผมเวลาเล่นเนี่ยมันติดอยู่แล้วไม่ค่อยจะดื่มน้ำนะครับ พอเรารู้ว่ามันดีนะครับ และเราเข้ามาอยู่ในวงการดูแลสุขภาพเนี่ยเราก็เลยใช้ทริคนี้นะครับ ผมก็จะกรอกน้ำแบบนี้นะครับ เอาน้ำนะครับเป็นขวดเลยตอนที่ผมเริ่มต้นดูแลสุขภาพแล้วบอกให้กินน้ำเยอะๆเนี่ยผมกรอกน้ำใส่ไว้แบบนี้นะครับสามขวดสี่ขวดเลย เพราะเรารู้ว่าเรานั่งเล่นเกมนานแน่ๆนะครับ เวลาผมนั่งเล่นเกมเนี่ยอย่างน้อย สี่ห้า ชั่วโมงแน่ๆที่ไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องกรอกน้ำเอาไว้เยอะๆ มันก็จะได้เล่นไปกินไปเล่นไปกระดกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอใกล้หมดอ่ามันก็ สละเวลานิดหน่อยนะครับผมที่เราอ่ะเดินไปกรอกมาแล้วก็มาวางไว้นะครับนี่ครับอันนี้เป็นทริคแรกนะครับที่อยู่กับตัวผมมาตลอดเลยนะครับว่ายิ่งถ้าเราเป็นคนที่ทำงานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่อยากจะลุกไปไหนมาไหนหรือแม้แต่ที่กดน้ำเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับแต่เราอยากจะดื่มน้ำเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็ไปกรอกน้ำมาไว้ใกล้ๆตัวเอาไว้ก่อนนะครับผมอย่างน้อย มันก็ได้กินสองลิตรลิตรนึงอย่างขวดเนี้ยอ่ะขวดเนี้ยลิตรครึ่งนะครับผม ลิตรครึ่งถ้าสองขวดถ้าเรากรอกไว้สองขวดก็สามลิตรและวันหนึ่งเรากินหมดเนี่ยเราก็ได้น้ำสามลิตรแล้วนะครับผมดีกว่าเราไม่ได้กินเลยไม่ได้มีน้ำไว้ใกล้ๆตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริคแรกนะครับผมสำหรับคนที่มีความตั้งใจอยากจะดื่มน้ำและนะครับก็สามารถใช้ทริคนี้ได้นะครับแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่ค่อยอยากจะไปห้องน้ำนะครับแน่นอนว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการเข้าห้องน้ำเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะช่วยขับของเสียในร่างกายถูกไหมครับเวลาเราเจอมลภาวะมลพิษอาหารที่เรากินมันมีสารตกค้างหรืออะไรพวกนี้ที่มันยิงเข้าไปสู่ร่างกายของเราเนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยมันก็จะไปช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกภายในร่างกายของเรานะครับแล้วก็ขับออกมาจากทางฉี่บ้างทางอุจจาระบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทางฉี่แหละที่มันจะบ่อยสุดๆนะครับผมสำหรับคนดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะครับผมยิ่งถ้าคนไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเลยแล้วมาดื่มน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครนะครับที่มีข้อจำกัดเรื่องการเข้าห้องน้ำนะครับผมอย่างเช่นคนทำงานประจำที่ อ่ะอาจจะออกมาเข้าห้องน้ำจาก อะไรทำงานที่ผลิตนะครับผมอยู่ในไลน์จะมาออกเข้าห้องน้ำบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนหัวหน้าคอมเมนต์โดนเพื่อนร่วมงานคอมเมนต์เอาก็ไม่สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้บ่อยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาทำงานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำนะครับผมอาจจะดื่มช่วงพักนะครับช่วงพักแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปนะครับผมหรือแม้แต่ช่วงเลิกงานนะครับแล้วก็อาศัยช่วงที่เลิกงานเพราะว่าเราเลิกงานเรากลับบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็กินช่วงเวลานั้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยกว่าจะ กลับมาจากทำงานนะครับมาถึงบ้านเนี่ยกว่าจะนอนเนี่ยหลายคนเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับกว่าจะหลับกว่าจะนอนเนี่ยก็ใช้เวลาช่วงนั้นนะครับดื่มน้ำนะครับเพิ่มเติมเข้าไปมันก็สามารถช่วยได้นะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราอยู่ใน เราเข้าห้องน้ำกันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งสำหรับช่วงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ work from home อยู่บ้านซึ่งหลายๆคนก็ work from home อยู่บ้านนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ อีกทริคนึงนะครับผม หลายๆคนเนี่ยพอบอกว่าให้กินน้ำเยอะๆนะครับก็จะตะบี้ตะบันกินเลยนะครับอย่างบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเวฉันไม่มีฉันแบบจะกินน้ำให้ได้เยอะแล้วก็กระดกสมดขวดเลยนะครับผม อันเนี้ยจะบอกว่าบางคนเนี่ยพอไม่เคยชินกับการกินน้ำนะครับแล้วกินเยอะๆเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะจุกมันจะมีอาการบางอย่างนะครับที่ร่างกายยังปรับตัวไม่ทันเพราะว่ามันเคยปรับตัวให้กินน้ำได้น้อยๆคุณคุณกินน้ำน้อยมานานแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอมากินน้ำเยอะๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับหลายๆคนเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า ให้จิบนะครับทยอยจิบไปเรื่อยๆนะครับผมคนที่ไม่เคยดื่มน้ำเลยนะครับอย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ยกินน้ำไม่ถึงลิตรเลยอย่างขวดอย่างเงี้ยไม่หมดนะครับหรือบางคนเนี่ย ขวดเล็กก็ยังไม่หมดเลยเนี่ยก็แนะนำว่าค่อยๆจิบนะครับกรอกมาไว้กรอกมาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคที่ผมเอาไว้ใช้กับตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเอ่อนี่ก็จะเป็นทริคที่ผมใช้กับตัวเองนะครับถ้าเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กินแต่พอเรามีเวลานะครับเรามีช่วงเวลาที่ พักเบรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจะจะกินช่วงนั้นอย่างเช่นผมเดินทางไปไหนมาไหนพอลงรถมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีเวลาสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงหรือหมายถึงว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยก็ดื่มน้ำเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่ดูดีเอ่อที่ดูคลิปนี้นะครับผมถ้ามีทริคหรือข้อมูลอะไรดีๆเกี่ยวกับการดื่มน้ำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเอาไว้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราที่แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนจะได้รับฟังรับชมก่อนใครเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ